สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่ไอ้เจ้าสเตย์พักเท้าหลังของ Honda Wave นะครับ พอดีได้สั่งอะไหล่ไปประมาณ แต่ก่อนปีใหม่นู่นนะครับ อะไหล่เพิ่งมาครับ ก็อะไหล่มาก็เป็นท่อไอเสียนะครับผม แล้วก็กรอบไฟท้ายก็มาครบแล้วนะครับ ได้เวลาเปลี่ยนกันแล้วนะครับคราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่สเตย์พักเท้าก่อนนะครับ ค่อยมาใส่ท่อไอเสียนะครับ อันนี้ได้ชนกันครับผม ขาดหักครึ่งเลยนะครับ ก็เป็นยางพักเท้านะครับคราวนี้ ตัวนี้ก็เป็นบุชรองท่อไอเสียนะครับ ก็เรียบร้อยครับ วิธีใส่สเตย์พักเท้าหลังของ Honda Wave ตัวนี้ก็ท่อไอเสียเราก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ อะไหล่ก็มาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นท่อไอเสียใหม่ ของก็เพิ่งมาครับ สั่งตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับผม ติดปีใหม่ ขนส่งก็ช้าไปหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ